เอาสิแม่ อะไรนะ ไม่มาหายหัวแต่พอมาแบบเออเนาะอ่ะ
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
ปังมากแม่
ปังมากแม่
ได้หมายเลข
เจ็ดศูนย์ค่ะแม่จ๋า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
สามตัวตรงจะเข้าแล้วค่ะเจ
นางปุณดารัตนชากรหัวหน้าแผนกบริหารสัญญาสองกองจัดหาและพัสดุ
เดี๋ยวรอลุ้นบนกัน ว้าย
ฝ่ายวางแผนและจัดหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ถ้ามาแปดศูนย์จะปัวกว่านี้
อืมถ้ามาแปดศูนย์นะ
ภูมิภาค จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ร้อยใบ
โอ้โหมากกว่าร้อยค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เจ็ดศูนย์จากคุณผู้ชม
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
งวดนี้ฟันศูนย์ มีไผ่ได้ไหม นี่ค่ะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ฟันที่ศูนย์ตัวเท่า
นางสาวรินชม เชิง
อืมไม่รู้
ผู้อำนวยการกองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไป
เอามาค่ะแม่ เจ็ดศูนย์จ้างวดนี้ฟันศูนย์มันหน้ามันโหนกศูนย์เนาะโอ้ยไม่คิดว่าจะมา น่าจะแปดศูนย์ มันอยู่ผู้เดียวค่ะศูนย์
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
สวัสดีเจ็ดพันค่ะแม่เจ็ดพันท่านค่ะ
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ ว้ายตายแล้ว
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
อ่าบนกำลังใกล้จะออกแล้วนะจ๊ะ
ผู้การสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกประจักษ์พงศ์สิริ
บนกำลังจะออกนะจ๊ะ
รองผู้บังคับการสถาบันฝึกอบรมระหว่างประเทศว่าด้วยการกำหนดหมาย
บนกำลังจะออกแล้วนะจ๊ะคุณแม่
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้าย
อ่ะ ศูนย์สามสองมั้งถ้าจำไม่ผิด อือหนวด อ่ะศูนย์ศูนย์ ได้อยู่ได้อยู่แม่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นบน
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสร็จแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบสลากที่แผ่นที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมได้ทราบพร้อมเป็นครั้งสุดท้าย
ลีลานะออกอะไรก็ออกเถอะ ได้ใช้นี่เลยค่ะอ่าดีใจด้วยดีใจด้วยจ้าดีใจด้วย
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อ้าว ตื่นเต้น
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ๊ยอีทัศน์อีเยียบ
เลข
อะไร
เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก
ฮะ
งวดที่แล
เก้าหนึ่งสาม
้ว
อ๋อ
หนึ่งศูนย์หก
ใช่
อีกครั้งนะคะ
ศูนย์เก้าไม่ได้หรอ
รางวัลที่หนึ่งงว้ดวันที่หนึ่งพฤศจิกาย
ไม่ได
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อะไรเนี่ยแม่
เลขที่ออก
ตัวเดิมงวดที่แล้วเลย
เก้าหนึ่งสาม
ตัวเดิมเลยค่ะ
หนึ่งศูนย์หก โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนหก
เออ ไผ่บอกว่าล็อกเสียให้มันลูกหมุนยังไงอ่ะหมุนยังไงอ่ะถามหน่อย
ได้แก่รางวัลหมายเลข เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้า เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้า
หมุนยังไงอ่ะถามจริง
และเก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ด
ไอเราก็นึกว่า
เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ด
อะไรวะนึกว่าตัวเดิม
ก็ตัวเดิมหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่นึกว่า หลังแค่งวดที่แล้ว
เอออีนี่บอกว่าคิดว่าฟังผิดช่องคิดว่าฟังแบบงวดที่แล้วโอ้โหแม่
ก็ดูมาอย่างนี้ค่ะใครจะไปเอาได้ล่ะค่ะ
แปดศูนย์รางวัลที่หนึ่ง ฮะ ข้างรางวัลข้างเคียง
เอา
ล็อกค่ะ ตัวเดิมอะไรขนาดนั้นเธอ หมุนยังไงอะ
โอ๊ย
เฮ้ยต้องใช้ความสามารถชั้นสูงในการหมุนเลยนะ คือหมุนยังไงอะสามตัวตรงเลยอะของงวดที่แล้วเลยอะ
ไปทะเบียน ไปทะเบียน ไปทะเบียนรถ
ทำไมไม่ศูนย์เก้าเนาะ
ไปทะเบียนรถ
เออหนึ่งศูนย์เก้าก็ยังเออพอเป็นไปตามทฤษฎีเพราะว่างวดที่แล้วศูนย์หกงวดนี้ตามศูนย์เก้า เออเนาะเอออ้าวอ้าวเลยสามตัวตรงเป๊ะเดะเลยโต๊ดไม่ว่านี่ตรงเลยงวดที่แล้วเหมือน เหมือนแบบ อืมงวดที่แล้วล่างออกอะไรหนึ่งห้าหรอ
ใช่ค่ะล่างออกหนึ่งห้า
โอ้ตายแล้วเธอ ล็อกค่ะ อ่ะงวดนี้ ดีใจด้วยนะจ๊ะดีใจด้วยสำหรับเลข รัฐบาลของเราฟันที่ศูนย์นะคะศูนย์เจ็ดออกล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะศูนย์ตัวเบลเลอร์เธอเลยอ่ะใครได้ดีใจด้วยนะจ๊ะ อ่ะกราบนะคะกราบสาธุปังๆค่ะเจ๊อ่ะโอเค อ่ะขออนุญาตเดี๋ยวไปดูลอตเตอรี่ก่อนศูนย์อ่ะหนึ่งศูนย์หกนะคะอ่ะแต่ล่างเรารอดแล้วศูนย์บนศูนย์ล่างงวดนี้ปังปุริเยค่ะหวัดดีจ้า
บริษัท ซี พี ซุปเปอร์ไดจำกัดมหาชน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
เอาซิแม่ อะไรนะ ไม่มาหายหัวแต่พอมาแบบเออเนาะอ่ะ
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
ฟังมากแม่
ปังมากแม่
ได้หมายเลข
เจ็ดศูนย์ค่ะแม่จ๋า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
สามตัวตรงจะเข้าแล้วค่ะเจ
นางปุณดารัตนชัยกรหัวหน้าแผนกบริหารสัญญาสองกองจัดหาและพัสดุหนึ่ง
เดี๋ยวรอลุ้นบนกัน ว้ ย
ฝ่ายวางแผนและจัดหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ถ้ามาแปดศูนย์จะปัวกว่านี้
อืมถ้ามาแปดศูนย์นะ
ภูมิภาค เป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ร้อยไป
โอ้โหมากกว่าร้อยค่ะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
เจ็ดศูนย์จากคุณผู้ชม
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลัก
งวดนี้ฟันศูนย์ มีไผ่ได้ไหม นี่ค่ะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ฟันที่ศูนย์ตัวเท่า
นางสาววรุณชม พวงผู้อำนวยการกองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเท
อืมไม่
ขกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไป
ตบมือค่ะแม่ เจ็ดศูนย์จ้างวดนี้ฟันศูนย์มันหน้ามันโหนกศูนย์เนาะโอ้ยไม่คิดว่าจะมา น่าจะแปดศูนย์ มันอยู่ผู้เดียวค่ะศูนย์
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
วันนั้น
สวัสดีเจ็ดพันค่ะแม่เจ็ดพันท่านค่ะ
วันนั้นไปไลฟ์ที่โตโยต้า
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ ว้ายตายแล้ว
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
อ่าบนกำลังใกล้จะออกแล้วนะจ๊ะ
ท่านประธานศูนย์ตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกประจักษ์พงศ์ศิริ
บนกำลังจะออกนะจ๊ะ
รองผู้บังคับการสถาบันฝึกอบรมระหว่างประเทศด้านการ
บนกำลังจะออกแล้วนะจ๊ะคุณแม
และคุณธรรม
่
เลขทูปป่ะ
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอล
อ่ะ
เลขทูปอีซูซุจุดได้อะไร
หมายเลขตกลงในที่รองเป็นท่านสุด
ศูนย์สามสองมั้งถ้าจำไม่ผิด อือหนวด อ่ะศูนย์ศูนย์ ได้อยู่ได้อยู่แม่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
เดี๋ยวเรารอลุ้นบน
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสร็จ แล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดหีบ
ลีลานะออกอะไรก็ออกเถอะ
ที่ ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมได้ทราบรางวัลทั้งหก
ได้ใช้นี่เลยค่ะอ่าดีใจด้วยดีใจด้วยจ้าดีใจด้วย
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อ้าว ตื่นเต้น
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ๊ย
เลข
อีทัศน์อีเยียบ
ศูนย์
อะไร
เก้าหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์หก
งวดที่แล
ฮะ
เก้าหนึ่งสาม
้ว
อ๋อ
หนึ่งศูนย์หก
ใช่
อีกครั้งนะคะ
ศูนย์เก้าไม่ได้หรอ
รางวัลที่หนึ่งงวด้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ไม่ได
ออมสินก็ออกตัวเดิม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อะไรเนี่ยแม่
เลขที่ออก
ตัวเดิมเมื่อที่แล้วเลย
เก้าหนึ่งสาม
ตัวเดิมเลยค่ะ
หนึ่งศูนย์หก โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
เออ ไผ่บอกว่าล็อกเสียให้มันลูกหมุนยังไงอ่ะหมุนยังไงอ่ะถามหน่อย
ที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้า เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้า และเก้าหนึ่งสามหนึ่ง
หมุนยังไงอ่ะถามจริง
ไอเราก็นึกว่า
ศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ด
อะไรวะนึกว่าตัวเดิม
ก็ตัวเดิมหนึ่ง
ไม่ใช่นึกว่า หลังที่งูที่เหลว
เอออีนี่บอกว่าคิดว่าฟังผิดช่องคิดว่าฟังแบบงวดที่แล้วโอ้โหแม่
ก็ดูมาอย่างนี้ค่ะใครจะไปเอาได้นะคะ
อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง ฮะ อยากถูกรางวัลข้างเคียง
เอา
ล็อกค่ะ ตัวเดิมอะไรขนาดนั้นเธอ หมุนยังไงอะ
โอ๊ย
เฮ้ยต้องใช้ความสามารถชั้นสูงในการหมุนเลยนะ คือหมุนยังไงอะสามตัวตรงเลยอะของงวดที่แล้วเลยอะ
ไปทะเบียน ไปทะเบียนรถ
ทำไมไม่ศูนย์เก้าเนาะ
ไปทะเบียนรถ
เออหนึ่งศูนย์เก้าก็ยังเออพอเป็นไปตามทฤษฎีแปลว่างวดที่แล้วศูนย์หกงวดนี้ตามศูนย์เก้า เออเนาะเอออ้าวอ้าวเลยสามตัวตรงเป๊ะเดะเลยโต๊ดไม่ว่านี่ตรงเลยงวดที่แล้วเหมือน เหมือนแบบ อืมงวดที่แล้วล่างออกอะไรหนึ่งห้าหรอ
ใช่ค่ะล่างออกหนึ่งห้า
โอ้ตายแล้วเธอ ล็อกค่ะ อ่ะงวดนี้ ดีใจด้วยนะจ๊ะ ดีใจด้วยสำหรับเลข รัฐบาลของเราฟันที่ศูนย์นะคะศูนย์เจ็ดออกล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ อ่ะศูนย์ตัวเบลเลอร์เธอเลย อ่ะ ใครได้ดีใจด้วยนะจ๊ะ อ่ะ กราบนะคะ กราบสาธุปังๆค่ะเจ๊อ่ะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตเดี๋ยวไปดูลอตเตอรี่ก่อนศูนย์อ่ะหนึ่งศูนย์หกนะคะ อ่ะ แต่ล่างเรารอดแล้วศูนย์บนศูนย์ล่างงวดนี้ ปังปุริเยค่ะหวัดดีจ้า